โอ้ทีมวอล์กมาถึงนี้เลยแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
กราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายกุลวิทย์ เลาสุขศรี ขอประทานสัมภาษณ์ลงในช่องทาง Vogue Digital ในการนี้ขอประทานอนุญาต ใช้คำสามัญตลอดการสัมภาษณ์ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
เชิญเลยค่ะ มาเลย
นิยามความเป็นตัวเองในสามคำ
อดทน มุ่งมั่น ขยัน ค่ะ
สามสิ่งที่ท่านหญิงขาดไม่ได้
สามสิ่งที่ขาดไม่ได้มือถือ เอ่อสมุดบันทึก แล้วก็สุนัขค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีน้องมา นี่น้องใหม่
คำพูดติดปากตอนนี้คือ
อืม ประมาณนี้มั้ง อืม
คนสุดท้ายที่เพิ่งคุยแชทด้วยคือใคร
ใครก็ได้ แต่ไม่บอกหรอก
หนังแอคชั่นหรือหนังโรแมนติก
ขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ช่วงนั้นเป็นยังไงต่างหากล่ะ แต่จริงๆเราชอบทั้งสองอย่างนะ
ดนตรีร็อกหรือดนตรีคลาสสิก
ชอบทั้งสองเลือกไม่ได้
ฤดูร้อนหรือฤดูหนาว
Course cold ห้องนอนยังสิบเก้าองศาเลยอะ
โปรด Twitter หรือ Instagram
Instagram
ความสามารถพิเศษที่คนยังไม่รู้
นั่งสมาธิเข้าวัดค่ะ
ใครที่ทำให้ท่านหญิงหัวเราะมากที่สุด
My super baby แล้วก็พวกม้าแล้วก็ปลาค่ะ
คำถามนี้ทราบว่าหลายๆคนคงอยากจะทราบคำตอบครับ เลขนำโชคของท่านหญิง
ไม่ได้หรอก บอกไม่ได้ เดี๋ยวคนเอาไปตีหวย
สิ่งแรกที่ทำตอนตื่นบรรทม
กดมือถือเช็ค เช็คมือถือก่อน
เสียงอะไรที่ทำให้ท่านตื่นบรรทม
พี่เลี้ยง
อาหารเช้าที่เสวยประจำ
อาหารเช้าที่ทานประจำมีน้ำอุ่น น้ำอุ่นผสมมะนาว คอลลาเจน แล้วก็กาแฟ
หนังสือเล่มโปรดที่กำลังอ่านอยู่ตอนนี้
แอนนาคาริอานากับ Vogue Magazine สิคะ
สุนัขทรงเลี้ยงตัวโปรด
ฮามิ ฮามิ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  ครับ yeah
สุนัขตัวไหนทำให้ทรงปวดหัวมากที่สุด
โรเล็กลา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 
เมนูโปรดของสุนัขทรงเลี้ยง
ชอบอะไรคะ ชมพู่หรือผลไม้ทุกชนิดค่ะ
ม้าตัวแรกของท่านหญิง
และเบแหน่
ม้าตัวโปรดของท่านหญิง
บอกไม่ได้อย่าขอน้อยใจ
เรื่องที่จำได้ไม่ลืมเกี่ยวกับม้าคือ
ตกมาแล้วขาหักแล้วมันมีสกรูอยู่สาม สามตัวในเท้าซ้ายค่ะ
กีฬาที่ชอบที่สุด
ขี่ม้า
ความสนุกในการขี่ม้าคืออะไร
Freedoms แล้วก็ discipline
ท่านหญิงออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน
เยอะมากอะเยอะจริงๆอะคนถามอะออกมั้งหรือเปล่าอ้วนแล้วเนี่ย จริงไหมคะ
หากต้องแนะนำกีฬาที่ช่วยลดน้ำหนักได้ดีที่สุดจะแนะนำกีฬาอะไร
ไปต่อยมวยค่ะ คุณกุลวิทย์คะไปต่อยมวยมั่งนะคะ
ชาหรือกาแฟ
Coffee please ขอบคุณนะคะ
ใส่นมหรือไม่ใส่นมครับ
Sugar only.
เมนูที่ไม่โปรดที่สุด
Beef, everything about beef.
ปารีสหรือมิลานครับ
ปารีสสิคะ
อาหารที่โปรดที่สุด ร้านอาหารที่โปรดที่สุดในปารีส
อ่าโตโย
ประเทศที่เพิ่งไปมาล่าสุด
Netherlands
ประเทศที่ชอบไปเที่ยวที่สุด
ชอบที่ไปเที่ยวที่สุดน่าจะเป็นกรีซนะ
ประเทศที่อยากไปที่สุด
South Africa
พระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้น
แล้วแต่ว่าช่วงนั้นอยู่ในช่วงอารมณ์ไหน แล้วก็อยู่กับใคร หรือว่า feel อะไร แต่จริงๆก็ชอบนะ ทั้งสองอารมณ์เลย
ทะเลหรือภูเขา
Of course, sea. I love under the sea because I'm Ariel.
ไอเทมที่ใส่บ่อยที่สุด
กางเกง jumper เสื้อยืด แล้วก็รองเท้าหัวโตๆ slipper ค่ะ
ส้นเตี้ยหรือส้นสูง
Of course. High heel.
Diamonds or pearl?
Diamonds.
Trousers or dress?
Trousers, but depends of occasions.
ลูกไม้หรือหนัง
Less.
รองเท้าที่โปรดใส่ในตำหนักมากที่สุด
Slipper การ์ตูน หัวโตๆ
แรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านอยากเป็นดีไซเนอร์
คุณย่าค่ะ
คติในการทำงานของท่านหญิงคือ
อดทนแล้วก็มุ่งมั่น
คอลเลกชันไหนของสิริวัณวลีที่ท่านชอบมากที่สุด
Post Helen and Henry.
ลิปกลอสหรือลิปสติก
ลิปสติกค่ะ
แดงหรือนูดสิคะ
นูสิคะ
ผมตรงหรือผมดัด
ผมตรงค่ะ
ชอบทำสีผมหรือผมธรรมชาติ
Virgin Hair.
คำถามสุดท้ายนะครับ ก่อนพระองค์หญิงจะทรงไปทำงานต่อ โปรดดอกกุหลาบหรือดอกลิลลี่
กุหลาบค่ะ ขอบคุณ Vogue Thailand มากค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ติดตามสิริวัณณวรีแล้วก็ติดตามท่านอีกค่ะ Thank you.